มายาวๆ long shot กันไปเลยนะครับให้ดูกันไปเลย Vengeance นี่ก็เป็นรอกอ่าน้ำหนักเบาด้วยราคาเบาด้วยนะครับจาก AbuGarcia ก็ถือว่าน่าใช้เลยนะครับอีกตัวหนึ่ง ใกล้ละ ใหญ่ไหมครับท่านผู้ชม ตัวนี้ต้องมีประมาณสักหกเจ็ดโลแน่เลยนะครับนี่ครับกับ Vengeance นะครับ
อ่าดูนะครับ อ่า แล้วหลังเบ็ดเบ็ดฟันอยู่ครับ อ่า เบ็ดฟันอยู่นะครับ ดูนะครับ แต่ละคนจะเป็นยังไงนะครับ
อุ้ย
โอ้โดนกันใหญ่นะครับ
โอ้โหข้างหลังยังไม่ได้ต่อสาย
อุ้ย โอ้โห
นั้นนั้นนั้นเดี๋ยวค่อย test อะ
อือหือ อือนี่นี่ Vengeance นะฮะนี่นะครับ
แล้วก็
Hook It ก็อยู่ในช่วงของ Fishing Gear นะครับแล้ว Fishing Gear เทปนี้สนับสนุนโดย Tackle Master นะครับวันนี้เอาคันคันเป็นคัน test เป็นคันตัวอย่างนะครับคันนี้ยังไม่รีวิวแต่จะขอรีวิว Vengeance ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็จะเป็น รอก bait casting ราคาเบาจาก AbuGarcia อ่ะมาดูกันนะครับรูปทรงของเจ้า ABU Vengeance ตัวนี้กันก่อนนะครับ ABU Vengeance ตัวเนี้ย เป็น frame เนี่ย frame เนี่ยเป็นเป็นกราไฟต์นะครับเป็นกราไฟต์น้ำหนักเบาน้ำหนักเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะอยู่แค่สองร้อยสิบห้ากรัมเท่านั้นเองนะครับ Vengeance เนี่ยก็จะมีทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวา นะครับหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวาแล้วก็ มาดูสเปคกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาอธิบายส่วนต่างๆกันนะครับสเปคนี่ผมให้ดูตรงข้างกล่องกันนี่เลยดีกว่านะครับรอบก็จะเป็นรอบ หกจุดห้า นะครับแล้วก็การใส่สายนะครับน้ำหนักเบรกอะอะไรเงี้ยจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมครับลูกปืนนี่ห้าลูกเห็นไหมครับ ลูกปืนห้าลูกนะครับแล้วก็เบรกนี่ หกจุดแปด กิโลเลยนะครับ Max Drag ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับรอบ หกจุดห้า ตอนหนึ่งนะครับใส่สายได้ขนาดนี้นะฮะ โอเคทีนี้มาดูสเปคกันอีกทีอีกอย่างหนึ่งสเปคด้านในเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อเฟืองเนี่ยเป็นเฟืองทองเหลืองนะครับแล้วก็ทำให้แบบเป็นเฟืองที่แบบขึ้นรูปมาแบบคมกริบเลยแล้วก็หมุนเนียนมากเลยนะครับเบรกเป็นเบรกแบบครูล่อนสองแผ่นนะครับเป็นเบรกที่ค่อนข้างจะเรียบเนียนเลย นะฮะแล้วก็ guideline ตัวเนี้ยเป็นไกด์ที่ใหญ่ทนทานนะครับแล้วก็ฝาหน่วงตัวนี้ตรงนี้ทำมาแบบใหญ่แล้วก็มีเป็นแหวนล็อกไว้กันหล่นนะครับกันเวลาเราคลายแบบเยอะๆเนี่ยกันหลุดนะฮะตัวนี้เขาออกแบบมาแบบอย่างดีเลยนะฮะแขนเป็นแบบแขนงุ้มนะฮะ knob knob แบนนี่จับถนัดมือมาก นะฮะ ระบบหน่วงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูระบบหน่วงตรงเนี้ยเขาออกแบบมาให้แกะฝาหน่วงได้ดูง่ายๆเลยเดี๋ยวผมเอากล่องหลบก่อนนะครับนี่นะครับแค่งัดตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บแค่นี้เองนะครับแล้วก็ดึงออกได้เลยเห็นไหมฮะนี่นะฮะระบบหน่วงเป็นระบบแม่เหล็กด้วยทำให้ควบคุมการตีได้ง่ายแล้วก็ตีสวนลมได้ดีด้วยนะครับโอเคไปดูภาพการใช้งานกันครับ วิ่งดีจริงๆเลยนะครับ โอ้เบรกนี่ค่อนข้างที่จะเรียบเนียน นะครับ แล้วก็ไอ้มือจับนี่จับได้ค่อนข้างที่จะ ถนัดนะครับผมชอบแล้วกันนะครับน็อตสไตล์แบบน็อตแบนๆแบบนี้นะครับจับถนัดมือดีแล้วก็แขนงุ้มเนี่ยมันทำให้เราแบบว่าเวลาเรากดเราดันเลาะเราดันมือเข้าไปเนี่ยมันมันมันรู้สึกถนัดนะครับ บางคนอาจจะชอบดึงแต่ผมว่าชอบดันตอนอัดปลานะฮะ นะครับ มาแล้ว เขากำลังให้อาหารปลาด้วยนะฮะผมก็ฉวยโอกาสนี้นะครับทดลองเทสอุปกรณ์ไปด้วยเลยนะครับ มาละมาละมาละ มาละมาละ อุ้ยมาจริงหรือเปล่า โอ้ยเขากำลังให้อาหารปลาด้วยแล้วปลาผมก็กำลังอัดอยู่ตรงนู้นด้วยสงสัยต้องไปขึ้นทางนู้นแน่เลย สงสัยนะ สงสัยปลาผมต้องไปขึ้นทางนู้นแน่เลย เขากำลังให้อาหารปลาด้วยวันนี้มาขอเขา test นะฮะ เพื่อนๆไม่ต้องมาซีเรียสกันเรื่องที่ว่าเป็นบ่อกระพงบ่ออะไรนะครับ ผมแค่มา test อ่า action ของคันด้วยแล้วก็มาทดลองใช้รอกตัวนี้นะครับอัดปลาใหญ่กัน เพราะบ่อเนี่ยเขาบอกเป็นปลาใหญ่มาก กัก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  gripper ผมอยู่ไหน อยู่นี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 ่ มายาวๆ long shot กันไปเลยนะครับให้ดูกันไปเลย Vengeance นี่ก็เป็นรอกอ่าน้ำหนักเบาด้วยราคาเบาด้วยนะครับจาก AbuGarcia ก็ถือว่าน่าใช้เลยนะครับอีกตัวหนึ่ง ใกล้ละ มาละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวกักกักโยกตัวนี้โยกตัวนี้เพื่อจะเพิ่มเพิ่ม mini gripper มา เพิ่มความยาว gripper ได้โยกตัวนี้โยกตัวนี้ ดึงมาดึงให้สุดดึงให้สุดปึ๊บให้ล็อกมันติดเชือก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กักเจ้าไซส์ไหนก็ดูเลย มาแล้วนะครับ โอ้โหนี่นะครับ กระพงกระพงหลุด อย่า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 ไปหยิบไกปืนดิอย่าอ่าอย่าไปจับไกปืน เห็นไหมครับ กระพงไซส์นี้นะครับกับ Vengeance เห็นไหมฮะ สุดยอดเลย นะครับ ใหญ่ไหมครับท่านผู้ชม ตัวนี้ต้องมีประมาณสักหกเจ็ดโลแน่เลยนะครับนี่ครับกับ Vengeance นะครับ อ่ะดูการใช้งานกันไปแล้วนะครับเอาไปอัดปลากระพงใหญ่มานะฮะแล้วก็มาดูสเปคกันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่จะจากกันไปก่อนที่จะไปฟังราคากันนะครับสเปคตามนี้เลยนะครับส่วนเจ้า Vengeance เนี่ยนะครับแบรนด์ AbuGarcia แบรนด์ชื่อดังระดับโลกแบบนี้เห็นอย่างนี้นะครับค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับไม่ได้แพงเลยนะครับก็มีทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวานะครับใครที่อยากได้รอกตีเหยื่อปลอมราคาเบาแบบนี้เนี่ยผมบอกให้เลยนะครับว่า AbuGarcia Vengeance เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ น้องๆทีม All Star นะครับแหมอุตส่าห์พาไปตกกระพงขอบคุณ Tackle Master ด้วยนะครับเอา Vengeance มาให้ผมทดลองใช้งานจริงกันนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมบอกไว้เลยว่าจะเอาเจ้า Vengeance เนี่ยเปลี่ยนแขนเป็นแขน jig แล้วก็ไปลงทะเลมาให้ดูกันว่าเป็นแบบไหนนะครับใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับก็เรียกได้ว่าราคาเบานะครับ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้า Vengeance ตัวนี้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ